สวัสดีครับ พบกับช่องเสี่ยบอมสายปั่นบอล วันนี้จะมาวิเคราะห์คู่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ พบกันระหว่างดาร์บี้เคาน์ตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของเบอร์มิงแฮม <coughs> เตะคืนวันที่ 30 มกราคม 2565 เวลา 2 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย สถิติของทั้งคู่นะฮะที่เคยพบกัน ดาร์บี้เคาน์ตี้ชนะเบอร์มิงแฮมได้ 6 นัด เบอร์มิงแฮมชนะดาร์บี้ได้ 2 นัด ทั้งคู่เสมอกันไป 2 นัด นัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันนะฮะ เบอร์มิงแฮมก็เปิดบ้านเอาชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ไปได้ 2-0 <coughs> ต่อไปเป็นผลงาน 10 นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านดาร์บี้เคาน์ตี้ ดาร์บี้เคาน์ตี้ทำผลงาน 10 นัดหลังสุดนั้นชนะ 4 แพ้ 4 เสมอ 2 นัดล่าสุดพวกเขาก็บุกไปแพ้ให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 2-1 ผลงาน 10 นัดหลังสุดของทีมเยือนบ้างนะฮะ ผลงาน 10 นัดหลังสุดของเบอร์มิงแฮมทำผลงานได้ชนะ 2 แพ้ 4 เสมอ 4 นัดล่าสุดของพวกเขานะฮะ ก็เปิดบ้านเสมอกับปีเตอร์โบโรไป 2-2 ตารางคะแนนแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะฮะของทั้งสองทีม ดาร์บี้เคาน์ตี้อยู่อันดับที่ 23 ของตารางนะฮะ 27 นัดมี 14 คะแนน เบอร์มิงแฮมอยู่อันดับที่ 18 นะฮะ เตะ 28 นัดมีอยู่ 32 คะแนน บทวิเคราะห์ของเกมนี้นะฮะ ดาร์บี้เคาน์ตี้เปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของเบอร์มิงแฮม เจ้าบ้านดาร์บี้เคาน์ตี้ภายใต้การทำทีมของโค้ชอย่างเวลูนี่นั้นพาทีมพลาดท่ามาในเกมที่แล้วนะฮะ แต่ทว่ารวมผลงานของทีมนั้นยังอยู่ในระดับที่น่าพอใจ แม้ว่าเกมที่แล้วพวกเขาจะแพ้มาต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ตามที ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างเบอร์มิงแฮมยังอยู่ในพื้นที่โซนล่างของตารางนะฮะ แต่ว่ามาตรฐานของผลงานในช่วงหลังนั้นก็ดีขึ้นมาด้วยการไม่แพ้ใครมาแล้วเป็นเกมที่ 2 นะฮะ ดูแล้วเกมนี้เบอร์มิงแฮมมาตรฐานเกมนอกบ้านของพวกเขานั้นก็ยังคงไม่นิ่งเพราะตลอด 6 เกมหลังของพวกเขานั้น ในการเตะนอกบ้านนะฮะยังไม่ชนะใครเลยทำให้เกมนี้เจ้าถิ่นมีลุ้นเบียดชนะได้แน่นอน คู่นี้นะฮะให้เลือกเชียร์ไปที่ดาร์บี้เคาน์ตี้นะฮะผลสกอร์ที่คาดเดา ดาร์บี้เคาน์ตี้ชนะ 1-0 2-1 หรือ 2-0 ฝากกดติดตามช่องเสี่ยบอมสายปั่นบอลด้วยนะครับ จะมาวิเคราะห์คู่ฟุตบอลทีเด็ดให้ท่านได้รับชมทุกวันนะฮะขอบคุณมากครับผม